ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เรามาต่อ อี พี ที่สองนะคะ ก็ยังอยู่ที่มอนทนาฟาร์ม คอกม้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชม อีกมุมหนึ่งนะคะ ของคอกม้านะคะเพื่อนเราดูอยู่ดู ด้านทิศตะวันออกแล้ว เราก็มาดูฝั่งทิศตะวันตกกันนะคะ เพราะว่า คอกม้าใหญ่มากนะคะเพื่อน เอฟ ซี บนเนื้อที่ห้าสิบไร่นะคะ เราก็เลยจะทำเป็นสอง อี พี นะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ นู่นนะคะ กว้างก็จะมีห้องพักนะคะ นี่ เพื่อนรับรองนะคะ เพื่อนให้ชมกันเลย กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายให้ดูกัน เมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณแฉะๆเฮ้ย เกือบลื่นนะเพื่อน จะแฉะๆหน่อยนะคะ ก็ลุยโคลนเข้ามานะคะ เอฟ ซี ลุยโคลนเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศอันนั้นก็จะเป็นเรือนรับรองนะคะ ที่เราเห็นนะคะ ชี้ไปนะคะเพื่อนกว้างมากนะคะ โน่นนะคะ นี่ถ่าย ถ่ายให้ดูบรรยากาศกันนะคะ เห็นไหมคะข้างหน้า อันนั้นก็จะเป็น ที่อาบน้ำม้านะคะเพื่อนนะคะ น้องๆเขาไม่สะดวกให้เห็นหน้านะคะ เราก็จะถ่ายโรงอาบน้ำนะคะเสร็จก็จะเป็นนี่ <coughs> มุมนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นคอกม้านะคะ ก็เรือนรับรองเขาเขาจัดเรือนให้ดูสวยงามมากเลยนะคะ อาจจะเป็นห้องพักให้คนมา เที่ยวแล้วก็ มาชมม้านะคะเพื่อนก็จะเป็น นี่เขาเดินมาทักทายเราแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะโน่นเขามาคุ้นมากเลยนะคะ จับเขาได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ย นั่นเขากระจับได้เลยเพื่อนๆเขาน่ารักมากเลยเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ โหสวัสดีครับผม <laughs> ทักทายนะคะเพื่อนเขาเดินมาหาเราเลยนะคะ เหมือนกับเขารู้กล้องเลยนะคะ เอฟ ซี นู่นนะคะ เนี่ยตัวนี้เขาก็มานะคะหนูน่ารักมากเลยนะคะ คุณด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เพิ่งจะได้เห็นตัวม้าใกล้ๆวันนี้เองนะคะเพื่อนๆเขากัดหรือเปล่านะคะ โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ นี่เขามาเล่นกับเราด้วย เอฟ ซี ว้าว น่ารักจริงๆเลยนะคะ เขามาเล่นด้วยเลยนะคะ ไม่กลัวกล้องเลยหนูเข้ากล้องใช่ไหมคะ หนูสวยมากเลยหนูอยากเข้ากล้องใช่ไหม เอาหนูวิ่งสวยๆให้ให้ยายดูสิ โอ้ไปแล้วนะคะเพื่อน <laughs> เขามาทักทายเรานะคะม้าสีดำนะคะ นี่ก็จะเป็นนู่นหลายตัวเลยนะคะสี่ นู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นหญ้านะคะ เขาก็จะให้อาหารอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงอาบน้ำนะคะเพื่อน เราจะถามน้องๆว่ามีม้ากี่ตัวม้าเยอะนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ ก็ น้องๆบอกว่า ผมให้ถ่ายได้นะคะแต่ว่าไม่อยากให้ให้เข้าหน้านะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็เลยต้องมาถ่ายอยู่ตรงนี้ครับผมสวัสดีค่ะโอ้หนูเดินมาหานะคะ หนูน่ารักมากเลย นู่นนะคะตัวนู้นก็เดินมาหาเราแล้วนะคะเพื่อน โหเขามาทักทายเลยนะคะ มาทักทายเราสองสามตัวเลย ว้าวน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนเพิ่งจะเห็นม้าใกล้ๆก็ตอนนี้แหละนะคะ นี่นะคะดูความน่ารักคุ้นมากเลยนะคะ เอฟ ซี ครับผมนั่นเห็นไหมคะ น่ารักมากมาทักทายเราเลยนะคะ <laughs> เนี่ย ไปแล้วนะคะเขามาทักทายแล้วก็เดินเดินเดินออกไปแล้วนะคะนี่ก็คงจะมีคนมาเล่นกับเขาบ่อยมั้ง เขาถึงคุ้นมากเลยนะคะนู่นก็จะมีกลุ่มนู้นก็จะ กินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เขาจะให้หญ้าเราเห็นหญ้าแห้งด้วยนะคะทั้งหญ้าแห้งทั้งหญ้าเปียกนะเพื่อน นะคะ อันนั้นก็จะเป็นโรงม้าโรงอาบน้ำนะคะ เราคงไม่ต้องเข้าไปนะเพื่อนเนาะ ขาโบเฮ้ย <laughs> หนูจะกัดเหรอนะ นี่ <laughs> นี่นะคะเพื่อนเขาจะงับแล้วเราไม่เขาจะกินนึกว่าเป็นหญ้านะคะเพื่อน เอฟ ซี ตัวใหญ่มากเลยนะคะกล้านั่งไหมคะแอดไม่กล้านั่งนะคะแอดกลัวตกนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะ เนี่ยคนที่จะขี่ม้าได้ก็คือ <laughs> ต้องฝึกอย่างดีนะคะเพื่อน มาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวสุรินทร์ก็มาที่มันธนาฟาร์มก็จะอยู่เลยแยกสลักไดมานะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มาได้นะคะมาชมม้าสวยๆนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ แอดออกมาได้เพราะว่าวันนี้ไม่ร้อนนะคะ เอฟ ซี ไม่ร้อนนะคะก็เลยมาได้สบายเลยนะคะวันนี้เหมือนกับบรรยากาศเป็นใจนะคะให้มา ชมม้าโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ไม่ดุนะคะเพื่อนตัวนี้เขาจะอยากออกกล้องมากเลยนะคะชื่ออะไรเลยชื่ออะไรตัวเอง ตัวเองชื่ออะไรคะคุณคุณคุณพยัคฆ์ดำใช่ไหม <laughs> น่ารักนะคะเขาเดินมาหาเราเลยไม่เหมือนม้าม้าตัวนู้นเขาดุนะคะเพื่อนตัวที่อันนี้มาเขาดุเขาจะเงินจะงับเรานะคะอันนี้เขาคุ้นมากเลยนะคะ เราเคยเห็นแต่ในหนังแก้วน้ำม้านะคะแต่ไม่เคยเห็นม้าเยอะขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ ชมบรรยากาศม้ากันนะคะ แล้วก็บริเวณนะคะนู่น เขาก็จะทำเรือนไว้นะคะสวยงามเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี มีเรือนก็คงจะให้กับแขกได้มาเยี่ยมชมก็คงจะมีเรือนรับรองนะคะตรงนั้นนะคะ นู่นนะคะ สวยนะคะ โอโถงมากเลยนะคะเพื่อนสี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราก็มาชมมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแดดจัดนะคะ ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ จะเข้าไปลงม้าแต่น้องๆบอกว่าน้องๆอาบน้ำม้าอยู่นะคะ เราก็ไม่อยากไปรบกวนนะคะ แล้วก็อยากให้ไม่อยากให้เสียสิทธิแล้วก็เสรีภาพของ คนอื่นนะคะ ก็ว่า อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำอ่ะเราก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก่อนอื่นต้องขอบคุณมันธนาฟาร์มด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มาถ่ายทำแล้วก็นำให้กับเพื่อนๆได้สู่ทั่วโลกนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ อาบน้ำม้านะคะเพื่อน ก็ เป็นคอกม้านั่นแหละ ไม่รู้ว่ามีม้ากี่ตัวน้องไม่เราไม่อยากรบกวนสิทธิของน้องๆนะคะ เราก็เลย ไม่อยากให้โดนหน้าน้องๆด้วยนะคะน้องๆบอกว่า ผมถ่ายได้นะพี่ก็เป็นสิทธินะคะ อนุญาตให้เราได้มาถ่ายทำก็ มีน้ำใจกับช่องของเราแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะมา ทานน้ำดื่มน้ำนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ มุมนี้ดื่มน้ำนะคะ ก็จะมี สวยนะคะมาได้นะคะเพื่อนๆก็จะมีลานนี่เราเดินไปนะคะกว้างมากเลยนะคะ บรรยากาศคอกม้าสวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงม้า นี่ แอดก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะวันนี้นะคะเป็นเป็นครั้งแรกของเรานะคะที่มีโอกาสได้มา ที่ Montana Farm นะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้เห็นป้ายนะคะนู่นนะคะ นู่นตรงนู้นนะคะ เดินรอบเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โรงอาบน้ำนะคะของ ของม้านะคะ ก็จะมีม้าเข้ามาอาบน้ำกัน นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศข้างหน้า ก็จะมีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อน จัดบรรยากาศได้งามมากเลย นะคะ เป็นคอกม้าที่ เราเข้ามาเหมือนเราไม่ได้กลิ่น อะไรเลยนะคะเราได้ความโล่งปอดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่า สะอาดมากนะคะเพื่อน เอฟ ซี สะอาดนะคะ มุมนู้นก็คงจะเป็น เนี่ย เห็นไหมคะที่โดม มาตรงนี้ก็จะจุดเห็น ป้าย Montana Surin นะคะนี่ ก็จะเห็นป้ายเลยนะคะตรงนี้นะคะ จุดเด่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็จะมีนำม้าไปแข่งทั่ว ประเทศเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นน้องๆบอก อ๋อตรงนั้นก็เป็นสนามม้าเดี๋ยวเราไปอยู่ดูมุมนู้นก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เรามาดูฝั่งนี้ด้วย จากโคกนี้แล้วก็ไปดูคอกข้างหน้านะคะ บนเนื้อที่ห้าสิบไร่นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อ๋อ สวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่ก็จะจุด ชมวิวถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยว ก็มีมุมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะคะอันนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นที่พักสำรองนะคะสำหรับใครอยากมาเที่ยวแล้วก็มาพักชมม้านะคะก็คงจะเปิดให้เช่าพักนะคะเพื่อน เอฟ ซี Montana Surin นะคะ ซา ลอน สวยงามจริงๆนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกมาชม มอนทนาฟาร์มนะคะสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปของเรานะคะ ก็คงจะพอให้ความรู้ความบันเทิง ความสุขให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่สนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะให้การสนับสนุนช่องของเราต่อๆไปนะคะ ถ้าหากเราพูดผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมอนทนาฟาร์ม Montana Surin ฟาร์มคอกม้าที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะ ก็เข้ามาชมคลิปของเรานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแล้วเราจะพาเพื่อนไปเที่ยวในที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ